คู่ต่อมานะครับคู่ที่ 6 ของรายการนะครับ ยอดวิทยาเสถียรมวยไทยนะครับเจอกับ หวังเฉียนจิ้งนะครับจากจีนนะครับ สำหรับข้อมูลของนักชกทั้งสองฝ่ายก็ตามที่เห็นนี้เลยนะครับ ส่วนกติกาการชกในรอบนี้นะก็เป็นมวยไทย3ยกยกละ3นาทีนะครับเป็นมวยไทยสวมนวมนะครับ เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่1นะครับผมในจังหวะนี้นะโอ้โห พี่หวังนะก็ใช้ท่ายากนะหมุนหมัดเข้ามาใส่ยอดวิทยานะครับในจังหวะนี้นะหมัดซ้ายเตะซ้ายขึ้นมานะ ของพี่หวังนะ ยอดวิทยาบอกว่ามาเลยนะมาเลยนี่นะโอ้โหหมุนอีกแล้วหมุนอีกแล้วนะโอ้โหในช็อตนี้ พี่หวังหมุนอีกแล้วนะแต่โดนจับกอดก่อน ในจังหวะนี้เตะตัดแข้งเข้ามาใส่ยอดวิทยานะครับ ยอดวิทยาบอกว่าไม่เป็นไรไม่เจ็บเลยนะ และจังหวะนี้พี่หวังโดดเข้ามาจังหวะนี้จับกอดโดนแทงเข่าเข้าไปหนึ่งทีนะโอ้โห เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่2นะครับในจังหวะนี้นะยอดวิทยาเตะ ซ้ายมาโดนทางพี่หวังนะเตะตัดแข้งมานะ และจังหวะนี้นะเตะตัดแข้งของพี่หวังอีกแล้วนะ โอ้ และจังหวะนี้นะพี่หวังนะเตะเจาะยางเข้าไปขวาเข้าไป และในจังหวะนี้นะเตะขึ้นหน้ามานะครับสำหรับ พี่หวังนะ นี่นะอีกทีหนึ่งนะเตะขึ้นหน้ามาเลยนะแข้งขวานะครับ แล้วก็ต่อยหมัดเข้ามา1-2เข้ามา1-2เข้ามาใส่ยอดวิทยานะครับในช็อตนี้แล้วพี่หวังก็ซ้ำด้วยการแทงเข่าเข้าไปนะในช็อตนี้สับศอกก็มานะโอ้โห เรามาดูไฮไลท์ในการชกยกที่3นะครับจังหวะนี้นะเตะซ้ายของยอดวิทยาไปนะ และในจังหวะนี้นะทางพี่หวังนะสับศอกขวาเข้ามาโดนพี่ยอดวิทยากอดไว้นะแล้วก็ผลักออกไป และจังหวะนี้พี่หวังต่อยตามลำตัวขวามานะครับ และจังหวะนี้นะสับศอกนะฤาษีบทยานะของหวังนะ แล้วหมัดขวาเข้าไปนะครับหมัดซ้ายตามนะสวยงามนะครับ ในจังหวะนี้นะโอ้พี่ยอดวิทยาจะเปิดมาขวาโดนเขาหมุนศอกตบมานะ และจังหวะนี้นะ ศอกขวาเข้าไปเต็มคาราเบลเลยนะสำหรับ พี่หวังนะครับ ในจังหวะนี้นะ โอ้โหโดนศอกขวานะอีกแล้วนะของพี่หวังนะครับ พี่ยอดวิทยานะโดนศอกอีกแล้ว สำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นทางฝั่งสีน้ำเงินนะครับหวังเซียนเจียงนะ จากจีนนะครับที่เอาชนะคะแนนไปได้นะครับยินดีด้วยนะครับ